สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ดรชยุทธอินพรหมอาจารย์นิเทศประจำกลุ่มตำบลควนรูอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลากับผมนายจักรพงศ์รักษาพล
กับผมนายธนเดชชอมณี
วันนี้พวกเรามีหน้าที่ในการรายงานการฝึกปฏิบัติในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ครับ
ครับวันนี้นะครับเราก็ได้รับมอบหมายงานนะครับ ในการ หาอุปกรณ์นะครับ ในการทำ เบญจคุณนะครับ จะมี2กลุ่มหลักๆนะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรายงานในการฝึกปฏิบัติในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ วันต่อไปพวกเราจะทำอะไรกันอีก ก็ติดตามชมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ